เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
สนับสนุนโดย True Move H สี่ จี Plus King Power เข้าใจนักเดินทาง
คุณผู้ชมครับชอบทานข้าวหลามไหมฮะ เอ้าบางคนส่ายหัวไม่ชอบทานอืมอย่าเพิ่งปฏิเสธอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง มาฟังผมก่อน ข้าวหลามร้านนี้ที่นำมาฝากนะฮะบอกเลยว่าแปลกมหัศจรรย์ไม่เหมือนใครเลยครับผม คนที่ไม่ชอบทานข้าวหลามก็ทานได้ ไม่แน่ฮะอาจจะติดใจด้วยซ้ำนะเพราะอะไร เพราะข้าวหลามร้านนี้ครับเป็นข้าวหลาม ผัดกะเพรา ข้าวหลามปลาร้า งง อย่างนี้ก็มีด้วยเหรออุ้ยตาย ฟังแล้วตกใจจังเลยอะเอางี้ดีกว่าถ้ามีอยู่จริง เรื่องนี้ต้องแชร์กันครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับที่บอกว่าร้านขายข้าวหลามแห่งนี้ไม่ธรรมดานั้นก็เพราะว่าที่ร้านแห่งนี้เขามีการผสมผสานของคาวกับของหวานไว้ด้วยกันนั่นเองล่ะครับนั่นแน่แปลกใจแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเราเอาของคาวและของหวานมารวมกันรสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะถ้าอย่างนั้นเราลองไปสอบถามคุณป้าแอดเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
ชื่อแม่แอดกับแม่ตันเสียงสมค่ะเป็นเจ้าของร้านข้าวหลามแม่แอดเนี่ยค่ะ
บุคคลท่านนี้แหละครับคุณผู้ชมตำนานของข้าวหลามแปลกในวันนี้
จุดเริ่มจากข้าวหลามคนในชุมชนวัดพระงามเนี่ยเคยทำถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าคนนั้นคือชื่อแม่ซับ แม่ซับเนี่ยได้ทำข้าวหลามถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระราชวังสนามจันทร์จากนั้นมาคนในชุมชนวัดพระงามก็ทำข้าวหลามกันเป็นหลายๆร้อยครอบครัวเลย เป็นที่รู้จักข้าวหลามนครปฐมอยู่มาจนหลายสิบปีมากเลยก็เกิดวิกฤตขึ้นเพราะว่าทางรถยนต์ไม่ตัดผ่านก็เลยกลายเป็นข้าวหลามซบเซาทีนี้ก็กลายเป็นข้าวหลามสองขวบสามขวบก็คือข้าวหลามบูดนั่นแหละ
แม้ในช่วงแรกของการทำข้าวหลามขายจะเป็นไปได้ด้วยดีแต่นานๆไปก็มีจุดเปลี่ยนเช่นกันจนทำให้ข้าวหลามล้นตลาดเลยนะครับคุณผู้ชม
จนเมื่อปี สี่เจ็ด ใครจะทำข้าวหลามต้องให้มีโรงเรือนมีอย.รับรองปกติข้าวหลามประเภทนี้ไม่ต้องมีเพราะมันเป็นอายุสั้นแต่ท่านก็เพื่อความมั่นใจให้อย.มารับรองให้สาธารณสุขมาดูแล ไม่ให้วางของกับพื้นคนทำต้องมีห้องกรอกห้องบรรจุจากนั้นมาป้าก็ได้รับอย.เจ้าแรก สี่เจ็ด ก็คัดสรรโอท็อปก็ได้สามดาวระดับประเทศมา
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับแม่แอดพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจนได้รับอย.เจ้าแรกเลยเหรอครับเนี่ยและจากจุดนี้เองนะครับคุณผู้ชมทำให้แม่แอดคิดค้นข้าวหลามหน้าแปลกๆขึ้นมานั่นเอง
แล้วเราก็มาคิดต่อเองว่าจะทำยังไงเอาข้าวหลาม ซึ่งจะเป็นข้าวหลามปลาร้าเอามาใส่กระบอก จุดประกายมาจากเห็นคนภาคอีสานอ่ะเขากินปลาร้าต้องจิ้ม เราก็นึกว่าเราจะทำยังไงให้มาอยู่ในกระบอกเราก็ทำปรากฏว่าไปก็เป็นที่ตอบรับของลูกค้าได้ ผลไม้ตามฤดูก็ทำทุเรียน แล้วก็ยังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแต่คิดที่ว่าทำอะไรที่มันเหมาะสมกัน เราก็จะทำเรื่อยไป
ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับคุณผู้ชมข้าวหลามหน้าปลาร้าทรงเครื่องเนี่ยแหละครับที่เป็นข้าวหลามหน้าแปลกขายดิบขายดีจนบางทีทำขายแทบไม่ทันเลยล่ะครับนอกจากหน้าปลาร้าทรงเครื่องแล้วคุณแม่ก็ยังมีอีกหลากหลายหน้าเลยนะจ๊ะ
มีตั้งแต่สูตรดั้งเดิม สังขยาข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำแล้วก็มีข้าวหลามอัญชันข้าวหลามเบญจพรรณก็คือว่ามีห้าอย่างเขียวใบเตยมีถั่วข้าวโพดแต่จุดยืนก็คือว่าต้องมีมะพร้าวน้ำหอมถึงจะอร่อยแล้วก็จะมีแปะก๊วยใส่ลูกเดือยแล้วก็มาถึงของคาวก็จะมีบะจ่างก็คือเครื่องของบะจ่างนี่แหละแต่ใส่กระบอกเราก็เลยเรียกว่าข้าวหลามทรงเครื่องก็คือบ๊ะจ่างนี่แหละค่ะถ้าเราทำทันเราก็ทำทำไม่ทันเราก็ตัดออกไปบ้างเพราะว่ามันมากค่ะตั้งสิบกว่าอย่าง
ถึงขนาดทำไม่ทันเลยล่ะครับแม่อะไรจะขายดีขนาดนั้น เรื่องรสชาติของข้าวหลามแปลกนั้นแม่แกก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องความอร่อยเลยล่ะครับเพราะแต่ละรสชาติผ่านการชิมและคิดค้นจากต้นฉบับโดยเฉพาะ
ก็ลองทำดูแล้วก็ลองผิดลองถูกดูอย่างปลาร้าเราก็หาคนภาคอีสานชิมก็รสชาติเหมือนเหมือนปลาร้าทรงเครื่องแต่ที่มันจะไม่เหมือนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปลาร้าทรงเครื่องเขาใช้ปลาดุกแต่เราใช้เนื้อปลาช่อนใส่เราจะไม่ได้ทำปลาร้ากับน้ำเฉยๆนะคะจะมีเนื้อปลาเจือกับข้าวเหนียวด้วยอย่างหมูฝอยเนี่ยเราก็ทำให้แห้งๆก็ให้เด็กเด็กก็บอกเอออร่อยบางทีเด็กอยากกินไส้กรอกเราก็ทำให้เด็กอยากกินปูอัดเราก็ทำให้ทำได้
เอากับแม่แกสิครับคุณผู้ชมข้าวหลามหน้าหมูฝอยเออเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยนะครับเนี่ย และที่ข้าวหลามแม่แอดขายดิบขายดีขนาดนี้นั้นก็เป็นเพราะแกใส่ใจทุกรายละเอียดให้เครื่องแน่นและข้าวหลามของแกนั้นต้องอร่อยตั้งแต่หัวถึงก้นข้าวหลามเลยล่ะครับ
ก็เราก็ใส่ใจดูตั้งแต่รสชาติตั้งแต่การปรุงแล้วก็ต้องไม่ให้แฉะ ถ้าเราไปชิมข้าวหลามที่ถูกวิธีเนี่ยเราชิมตรงก้นถ้าก้นอร่อยอ่ะข้างหน้าต้องอร่อยแน่ ถ้าไปชิมหน้าปุ๊บหน้ากินได้เนี่ยพอถึงก้นเนี่ยมันอาจจะจืดก็ได้แต่ทีนี้เราให้ชิมตรงก้นก่อน
เอาล่ะครับพูดมาซะขนาดนี้ผมชักอยากจะเห็นแล้วล่ะครับว่าขั้นตอนการทำข้าวหลามจะเป็นอย่างไรเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้กำลังผสมน้ำกะทิน้ำตาลค่ะเพื่อว่าจะมาทำข้าวหลามสูตรดั้งเดิมข้าวเหนียวขาวใส่ถั่วดำค่ะ
แล้วส่วนผสมมีอะไรบ้างครับคุณแม่
ก็มีน้ำกะทิมีน้ำตาลเกลือป่นนิดหน่อยค่ะ
นอกจากส่วนผสมที่ต้องใส่ใจแล้ว การเลือกข้าวและไม้ไผ่แม่แอดแกก็ต้องเลือกเป็นพิเศษเช่นกันนะครับ
เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูที่เม็ดเล็กเม็ดเล็กก็เหนียวนุ่มหอมแต่ว่าเป็นข้าวเหนียวภาคเหนือนะคะต้องเป็นไม้ไผ่ป่าค่ะแต่ไม้ไผ่ป่าที่เยื่อดีเยื่อดีที่สุดก็จากกาญจนบุรีค่ะเป็นป่าดิบชื้นแล้วก็เยื่อมันจะดีที่สุดอะค่ะก็ส่วนมากก็จะเราดูลำที่มันจะพอดีกับที่เราใช้ได้กับข้าวหลามไม่ใหญ่เกินแล้วไม่เล็กเกินแล้วเราใช้ไม้ทั้งลำค่ะว่าไม้ไม้ใหญ่เราก็เอามาใส่พวกเครื่องแล้วไม้เล็กเราก็กรอกทั่วๆไปข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาเราเลื่อยเสร็จเราก็ทำความสะอาดแล้วก็ปิดจุก
แล้วข้าวหลามอร่อยอยู่ที่อะไรครับแม่
วัตถุดิบที่ดีแล้วก็ใส่ใจลงไปอร่อยได้อะค่ะถ้าหากว่าเราทำสูตรดั้งเดิมได้เนี่ยสูตรอื่นมันก็ง่ายแล้วเรามีตั้งแต่ของคาวของหวานหลายๆรสแล้วก็ผลไม้ตามฤดูอย่างปีนี้ทุเรียนแยะทุเราก็ทำหน้าทุเรียนทำอะไรไป
ก็ร้านนี้ดังที่สุดในนครปฐมอะค่ะ รสชาติเขาดีอะค่ะ รสชาติกลมกล่อมหวานมันซื้อไป นับไม่ถ้วนนะคะว่ารอบที่เท่าไหร่
เป็นคนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้มาเที่ยวนครปฐมก็เลยแวะมาซื้อ เขาเคยอ่านรีวิวบอกว่าอร่อยดีแล้วก็แปลกด้วยค่ะ วันนี้มาซื้อบ๊ะจ่างกับเขียวหวาน มีเพื่อนเคยมาเที่ยวค่ะ แล้วก็บอกว่าอร่อยมากให้ลองมากินก็อร่อยดี ครั้งหน้าถ้ามาอีกก็คงมาซื้ออีกค่ะ
ฟังคำยืนยันจากลูกค้าไปแล้ว ท่านไหนที่อยากจะลองชิมข้าวหลามรสชาติแปลกๆแบบนี้ ก็ไปกันได้ตามนี้เลยนะจ๊ะ
ใครจะมาทานก็มาได้เลยนะคะที่ร้านข้าวหลามแม่แอ๊ดหน้าวัดพระงามริมทางรถไฟอยู่บนตึกอาคารพาณิชย์ค่ะ
ก็ต้องแสดงความชื่นชมนะครับว่าเป็นการผสมผสานระหว่างของคาวและของหวานได้ดีจริงๆไม่น่าเชื่อเนาะไอเดียเนี้ยจะผุดขึ้นมาได้นี่แหละฮะเขาถึงได้บอกว่าคนเราเนี่ยนะครับถ้าหากว่าไม่รู้จักที่จะหยุดยั้งอยู่กับที่นะครับสุดท้ายคุณจะสามารถพัฒนาผลงานของคุณออกมาได้ดีเยี่ยม เนี่ยเอาจริงนะผมมองแล้วนะเหมือนเราไปกินข้าวแกงอะแหละดูดิพี่เขาคิดได้อะคนไทยชอบกินข้าวแกงไงสุดท้ายก็ผ่านเอาข้าวแกงมาไว้ในกระบอกข้าวหลามโอ้โหเก่งอ่ะคิดได้ไง แจ๋วมากเลยนะพี่ผมขอชื่นชม พักสักครู่แล้วกันครับช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะแต่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวกลับมาบอกนะ เนื่องจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทรงเห็นความสำคัญของอาชีพทำนาพระองค์จึงมีพระราชประสงค์ครับให้เกษตรกรควรมีโคกระบือไว้ใช้เป็นแรงงานในการประกอบอาชีพแต่ด้วยท่านทรงทราบนะครับว่าเกษตรกรจำนวนมากครับ ต้องเช่าโคกระบือไว้ใช้ในราคาที่แพง ซึ่งในบางครั้งเมื่อจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรไปแล้วก็แทบที่จะไม่เหลือเงินเอาไว้ใช้จ่ายพระองค์จึงทรงมีพระราชดำริให้กรมปศุสัตว์จัดตั้งธนาคารโคกระบือขึ้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรเหล่านั้นให้มีโอกาสเช่าหรือว่าเช่าซื้อโคกระบือในราคาที่ถูกลง เรื่องราวของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ กับช่วงนี้ครับ เรื่องเล่าจากพ่อครับ